สวัสดีค่ะ ชิดานะคะ MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะชิดาพามาพบกับเจ้าตัว S5 นะคะ ตัว S5 ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นขายดีนะคะ รุ่นกระแสนิยมอยู่ในตอนนี้เลยค่ะ ในตัวของตัว S5 นะคะ จะมีทั้งรุ่น X และก็รุ่น V นะคะ วันนี้ที่ชิดาพามาชมค่ะ ในรุ่น X นะคะมาพร้อมกับราคานะคะ 779,900 บาทค่ะ และสามารถวิ่งไกลได้ถึง 416 กิโลเมตรนะคะ และมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะ 50 กิโลวัตต์อาวค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าในรุ่น X นะคะ ให้ออปชันมาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันนะคะ ระบบ cruise control ระบบเตือนนอกเลน และระบบช่วยเบรกนะคะ ห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ระบบตัว Headroom นะคะ ถ้าท่านใดนะคะมีเด็กหรือว่ามีผู้ใหญ่นะคะ การนั่งในรถในตัวของตัว S5 ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าโล่งโปร่งสบายมากๆเลยค่ะ คือลดอาการของเวียนหัวหรืออาการที่มึนเมารถได้เลยค่ะ ส่วนของรุ่น X นะคะ เราให้มาพร้อมกับวงล้อขอบ 18 นะคะ มากับยาง Bridgestone Turanza เลยนะคะ ในส่วนของรุ่น X นะคะ เรามีประตูท้ายไฟฟ้า kick sensor มาให้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในส่วนของรุ่น X นะคะ เราให้จัดหนักจัดเต็มมาจริงๆค่ะ และมาดูในส่วนของตัวรุ่น V กันค่ะ รุ่น V รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกนะคะว่ามีอะไรบ้างที่พิเศษกว่ารุ่น X เดี๋ยวชิดาจะพามาชมนะคะ ตัวรุ่น V นะคะ สิ่งที่พิเศษมากกว่าเลยนะคะ ก็คือแบตเตอรี่ค่ะ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 550 กิโลเมตรนะคะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 64 กิโลวัตต์อาวค่ะ และสามารถนะคะชาร์จได้เร็วนะคะ ใช้ระยะเวลาเพียง 28 นาทีนะคะ ต่อการชาร์จแบบ Quick Charge 1 ครั้งนะคะ โดยที่นับจากเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ 10 ถึง 80% ค่ะ และในส่วนของรุ่น V นะคะ พละกำลังนะคะ เขาใส่มาให้ถึง 245 แรงม้าค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะสำหรับรุ่น V นะคะ ในส่วนของออปชันนะคะที่ชิดาพูดไปในรุ่น X นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าในรุ่น V เรามีให้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าที่เหนือมากกว่านั้นก็คือแบตเตอรี่นะคะ วิ่งได้ไกลถึง 550 การชาร์จที่เร็วกว่านะคะ และแรงม้าค่ะที่ให้มาถึง 245 แรงม้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังสนใจนะคะ ในส่วนของ MG S5 อยู่นะคะ ถูกใจรุ่นไหนมีรุ่นไหนที่เข้าไปนั่งในใจแล้วบ้างหรือยังคะ และในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ในรุ่น X นะคะ ราคาเพียง 779,900 บาทค่ะ และในส่วนของตัว V นะคะ ราคา 899,900 บาทค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ โทรเข้ามาสอบถามที่ชิดาได้เลยนะคะที่ 061-516-1642 ค่ะ ทางเรามีทีมงานบริการนะคะที่เป็นมืออาชีพค่ะ สนใจนะคะสามารถ walk in เข้ามาที่โชว์รูมเราได้เลยนะคะที่ MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์ค่ะ